ที่จะขับเคลื่อนโครงการตัวนี้ แล้วก็ร่วมมือกับทางธรรมศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเรามาขับเคลื่อนตรงนี้คือเราเลือกมหาวิทยาลัยเนาะที่มีศักยภาพในการที่จะขับเคลื่อนให้เป็นมหาวิทยาลัยสุขภาพนะครับใน sense หนึ่งแต่อีก sense หนึ่งเนี่ยเราอยากให้เขาเนี่ยเป็นเป็น node ในการที่จะไปช่วยเหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้กับมหาวิทยาลัยอื่นด้วยนะครับแล้วก็ชุมชนนะครับหรือว่าตัวองค์กรบริษัทในท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยที่เขาไปช่วยสนับสนุนตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่มองว่าตรงนี้เป็นแค่มหาวิทยาลัยสุขภาพอย่างเดียวแต่เราเลือกทำที่มหาวิทยาลัยก่อนเพราะมหาวิทยาลัยมีทรัพยากรที่ดีนะครับแล้วสองเนี่ยเรามองว่านิสิตนักศึกษาเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นวัยที่นิสัยมันเริ่มฟอร์มช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้มหาวิทยาลัยเป็นที่ที่พยายามฟอร์มนิสัยดีๆให้กับตัวนิสิตนักศึกษาพอจบออกไปเนี่ยเขาจะเป็นคนมาทำงานนะครับที่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็รู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองนะครับก็เลยเข้ามาทำกับทางมหาวิทยาลัยนะครับแล้วเราก็เลือกมหาวิทยาลัยที่มีศักยภาพจริงๆนะครับที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยยกระดับ ต่อได้เนาะไปเป็นพี่เลี้ยงไปดูแลองค์กรไปดูแลชุมชนต่อได้นะครับผมนั้นธรรมศาสตร์ศักยภาพสูงมากในการทำเรื่องนี้แล้วก็ในสองปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าธรรมศาสตร์เนี่ย พิสูจน์แล้วว่าทำได้แล้วก็ปีนี้เขาจะมีการได้เขาจะเข้าประเมินนะครับการเป็นมหาวิทยาลัยสุขภาพระดับอาเซียนเนาะก็ก็เชื่อว่าเขาน่าจะได้รับการประเมินแล้วอยู่ในระดับที่ดีมากครับผม
อยากอยากทราบว่าทางสสสค่ะได้สนับสนุนทางด้านใดบ้าง
ขอขออีก
ทางสสสได้สนับสนุนทางด้านใดบ้าง
ครับผมจริงๆทางสสเนี่ยคือเข้ามาแรกๆเนี่ยเราเข้ามาก็คือก็มีการให้คำปรึกษาเนาะว่าคือคำเรียกเรียกว่าแลกเปลี่ยนแล้วกันแลกเปลี่ยนว่าเอ๊ะเราเราควรจะโฟกัสในมิติอะไรดีที่ที่น่าจะเหมาะสมเพราะเรามองว่าเราก็ต้องดู บริบทพื้นที่องค์กรใน sense หนึ่งเราใช้ frame การออกแบบมหาวิทยาลัยสุขภาพในการออกแบบซึ่งมันมียี่สิบสองข้อแต่เวลาทำจริงเนี่ยเราเลือกประเด็นที่จะโฟกัสของธรรมศาสตร์เนี่ยก็เน้นเรื่องหลักๆอยู่สองสามเรื่องเนาะเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเพราะเรามองว่ากลุ่มเยาวชนกลุ่มที่ ตกเป็นเป้าของพวกบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหลายนะครับอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองเรื่องคือเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการเนือยนิ่งนะครับก็คือว่าเด็กอาจจะมีกิจกรรมทางกายที่น้อยนะประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของเด็กเนี่ยมีกิจกรรมทางกายไม่พอตามกรมตามองค์การอนามัยโลกกำหนดไว้นะครับผมแล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับผมเพราะว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยในในในวัยตรงนี้เป็นวัยที่มีความเครียดมากนะครับอาจจะภาระทางการเรียนหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีภาระทางบ้านด้วยนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะโฟกัสในสามเรื่องนี้ครับ
สิ่งที่ทางสสสจะมีการสนับสนุนต่อไปที่บอกว่ามันน่าจะไปถึงระดับอาเซียนของธรรมศาสตร์นะคะสสสคิดว่าจะเข้ามาผลักดันหรือว่ามีส่วนในการส่งเสริมในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆในในกระบวนการของออกแบบเนี่ยคือเราเราเราก็จะช่วยทำงานกับทางธรรมศาสตร์เนาะใน sense หนึ่งก็คือเราช่วยในการให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็อีก sense หนึ่งเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ดึงพวก ทรัพยากรแนวทางต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาสนับสนุนทางมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะชวนให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยยกระดับนะครับให้เป็นโนดในการที่จะขับเคลื่อนเป็นมหาวิทยาลัยสุขภาพเนาะระดับโนดละในการที่จะไปช่วย เป็นพี่เลี้ยงให้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ด้วยศักยภาพที่มี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามองว่านอกจากมหาวิทยาลัยด้วยกันแล้วเนี่ยเรามองว่าธรรมศาสตร์เนี่ยสามารถไปเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรอื่นๆได้ที่อยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับ well-being ให้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับ ซึ่งตรงนี้สสยินดีที่จะสนับสนุนให้ธรรมศาสตร์เนี่ยยกระดับตรงนี้ขึ้นมานะครับผมให้เป็นอีกบทหนึ่งที่สำคัญในการที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยในการยกระดับแล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิตนะครับของกลุ่มนิสิตนักศึกษาบุคลากรแล้วก็ชุมชนครับ ขอบคุณมากครับ